สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามในช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาถึงในส่วนของเด่นหน่วยบนหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็จะเป็นสูตรเด่นหน่วยบนทั้งหมดสามสูตรซึ่งเป็นสูตรเก่าทั้งหมดนะครับ นำมาปะทะหาตัวชนหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราได้เด่นในส่วนของหลักหน่วยบนแล้วเราจะไปจับในส่วนของหลักสิบบนซึ่งหลักสิบบนของเราก็คือตรงนี้ นะ หลักสิบบนได้เลขหนึ่งเลขสองไม่เอาเอาเลขสามนะครับเพราะเลขสองส่วนใหญ่จะไม่มาในตำแหน่งของหลักสิบนะเพราะว่าในงวดที่ผ่านมานั้นก็คือสองตัวล่างออกที่สอง สามส่วนใหญ่แล้วนะครับหลักสิบล่างจะนะไม่มาในตำแหน่งของหลักสิบบนนั่นเองในงวดถัดมาเพราะฉะนั้นเราคำนวณตรงนี้หลักสิบบนได้เลขหนึ่ง สอง สามเพราะนั้นแอดมินจะเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขสามนะแล้วก็ในคลิปนี้นะครับเราจะทราบผลในส่วนของ เด่นหน่วยบนนะครับและนำมาประกบกับหลักสิบบนก็คือเลขหนึ่งกับเลขสามนั่นเองเราจะได้คู่ชุดสองตัวบนตรงนะครับในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองทีนี้เมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของการคำนวณกันนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้กลับมาดูในส่วนของเด่นหน่วยบนสูตรที่หนึ่งอันนี้ก็เป็นสูตรเก่าแล้วก็ผ่านการใช้งานในงวดที่ผ่านมานะทีนี้ในงวดก่อนคำนวณได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองออกที่เจ็ด เจ็ด เก้าเลขเก้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยบนถือว่าถูกต้อง และงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดนะครับแอดมินก็คำนวณสูตรนี้ให้กับท่านสมาชิกตามนี้ เราได้เด่นสำหรับหลักหน่วยบนสูตรที่หนึ่งนะครับก็จะเด่นอยู่ที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้านั่นเองวิธีการทำนะครับเราจะใช้ในส่วนของหลักหมื่น นั่นก็คือเลขศูนย์ตรงนี้ ร้อยครั้งที่สอง หนึ่ง สอง ร้อยครั้งที่สองคือเลขหก ตรงนี้แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก็คือหน่วยครั้งที่สองนะหนึ่ง สองหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขเก้านะครับตรงนี้นะศูนย์บวกหกได้หก หกบวกเก้าคือสิบห้านั่นเองแล้วก็เดินหน้าไปจำนวนอีกห้าครั้งจะได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้านั่นเองนะอันนี้ก็จะเด่นในส่วนของหลักหน่วยบนสูตรที่หนึ่งและอันนี้ก็เป็นสถิติของเขานะครับตามนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะ หมื่นร้อยครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สองนะครับ เดินดีนะ อ่ะลองดูนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูสูตรหลักหน่วยบนสูตรที่สองดังต่อไปนี้ครับทีนี้กลับมาดูในส่วนของเด่นหน่วยบนสูตรที่สอง นะก็เป็นสูตรเก่าแล้วก็ปรับสูตรนะจากทั้งหมดนะครับในงวดที่ผ่านมาเราคำนวณไปแค่เลขตัวที่สี่นะห้าหกเจ็ดแปดนะครับก็คือโซนนี้ อันนี้แอดมินก็ปรับสูตรให้เป็นห้าตัวเลขนะครับเพราะว่าจะได้ครอบคลุมในส่วนของตัวเลขที่มันมีเลขเก้าอยู่ตรงนี้นะก็น่าเสียดายในสูตรนี้นะครับหลุดไปที่เลขเก้านั่นเองเพราะนั้นในงวดที่ผ่านมาก็คือออกที่เจ็ดเจ็ดเก้านะเลขเก้าหลุดมาตำแหน่งที่ห้านั่นเองเพราะนั้นแอดมินก็เลยนะครับปรับสูตรจากผลลัพธ์สี่ตัวเลขเป็นห้าตัวเลขเคลียร์นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรเก่าในงวดที่ผ่านมานั่นเองนะเราหลุดจากสูตรนี้ไปนะทำให้เรานะพลาดในตำแหน่งของหลักหน่วยนะถ้าสูตรนี้นะครับเราคำนวณแล้วก็ครอบคลุมห้าตัวเลขเลขเก้าอาจจะเป็นตัวเลขที่ทำให้ท่านสมาชิกนั้นถูกรางวัลก็เป็นไปได้เพราะนั้นในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับหลังจากที่เราปรับสูตรแล้วนะครับเด่นหน่วยบนสูตรที่สองนี้นะครับจะสำลิดผลหรือไม่นะครับให้มินก็คำนวณสูตรนี้มาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกตามนี้ เราได้เด่นนะในตำแหน่งของหลักหน่วยสูตรที่สองก็คือ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นั่นเองวิธีการทำนะครับเราจะใช้ในส่วนของหน่วยรางวัลที่หนึ่ง นั่นก็คือเลขเก้าตรงนี้ สิบล่าง เลขสอง นะแล้วก็หน่วยล่างเลขสามตรงนี้ เก้าบวกสองก็คือสิบเอ็ดเอาตัวเลขหนึ่งให้นับเลขหนึ่งบวกสามเป็นสี่เดินไปจำนวนห้าครั้งนะครับก็จะได้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นสถิติของเขา ก็คัดใหม่นะยกมาตั้งแต่งวดที่ออกหก หก สองเป็นงวดแรกนะครับนะ อันนี้ก็เป็นสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะ สูตรนี้จะเด่นอยู่ที่นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นั่นเองอ่ะทีนี้ เราไปดูเด่นหน่วยบนสูตรที่สามดังต่อไปนี้ ครับที่กลับมาดูในส่วนของเด่นหน่วยบนสูตรที่สามก็เป็นสูตรเก่านะ หลังจากที่งวดที่ออกสองศูนย์เก้ามันหลุดไปนะ แต้มเดียวนะเรามีเลขแปดแต่ว่ามันเป็นเลขเก้านะเราก็ไม่ประสบความสำเร็จในงวดนั้นนะครับแล้วก็งวดที่ผ่านมากลับมาเดินต่อนะมีเลขเก้าในตำแหน่งของหลักหน่วยออกที่เจ็ดเจ็ดเก้าเลขเก้าเลขนี้ก็มาตำแหน่งของหลักหน่วยถือว่าถูกต้องนะครับ เสียดายสูตรที่สองนะครับถ้าสมมุติว่าเราเพิ่มเป็นห้าหลักนะเราจะมีเลขเก้าทันทีน่าเสียดายจริงๆนะเพราะว่าแอดมินก็ใช้สูตรนี้นะครับในงวดที่ผ่านมานั่นเอง ก็ไม่เป็นไรนะเราก็มาดูกันต่อแล้วก็ลองตามดูเพราะนั้นในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดนะครับสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่ แอดมินก็คำนวณสูตรนี้ให้กับท่านสมาชิกตามนี้ เราได้เด่นนะครับในส่วนของหลักหน่วย สูตรนี้ก็คือสาม หก เก้า สอง ห้า แปดวิธีการทำนะครับเราจะใช้ในส่วนของร้อยรางวัลที่หนึ่ง นั่นก็คือเลขเจ็ดตรงนี้นะสิบครั้งที่สองนั่นก็คือเลขเก้านะครับตรงนี้นะแล้วก็สิบครั้งที่สี่เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ สิบครั้งที่สี่ก็คือเลขเจ็ดตรงนี้ เจ็ดบวกเก้านะครับก็คือสิบหกเอาตัวหนึ่งคือเลขหกและนับเลขหกบวกเจ็ดก็คือสิบสามนั่นเอง บวกสามคงที่เป็นหกบวกสามคงที่เป็นเก้าบวกสามคงที่ก็เป็นสิบสองเอาตัวหนึ่งคือเลขสองบวกสามที่เป็นห้าบวกสามคงที่ก็เป็นแปดนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเด่น หน่วยบนสูตรที่สามนะเป็นสูตรเก่าทั้งหมดเลยสามสูตรจะเด่นอยู่ที่สาม หก เก้า สอง ห้า แปดนะสูตรนี้นะครับบวกสามคงที่เดินระยะยาวนะ ตั้งแต่ต้นปีผิดเพียงแค่หนึ่งครั้งนะก็ สถิติก็ตามนี้ อันนี้เป็นเรื่องสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไป สูตรนี้นะครับก็ถือว่าเดินดีผิดเพียงแค่หนึ่งครั้งให้มีคิดว่าสูตรนี้น่าจะเดินต่อนะท่านสมาชิกลองดูนะอ่ะทีนี้เราครบหมดทั้งสามสูตรเลยนะเดี๋ยวเราจะนำทั้งสามสูตรนี้มาปะทะหาตัวชนดังต่อไปนี้ ครับที่กลับมาที่แผนการวิเคราะห์หน่วยบนหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดอีกครั้งหนึ่งสูตรที่หนึ่งเด่นหน่วยบนนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้าสูตรที่สองก็คือสี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็สูตรสุดท้ายนะครับสูตรที่สามก็คือสาม หก เก้า สอง ห้า แปดท่านสมาชิกจะเห็นตัวเลขที่มันชนกันทั้งหมดสามสูตรเลยก็คือเลข ห้า หก แล้วก็เลขแปดนะ ห้า หก แปดนะห้า หก แปดตรงนี้ ไม่มีเลขเจ็ด นะไม่มีเลขเจ็ดนะครับนะ หรือเลขเจ็ดอาจจะไม่มาในตำแหน่งของสิบหน่วยก็เป็นไปได้นะครับดังจริงๆสาม เจ็ด เจ็ด สามนะก็ให้ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเจ็ด สาม สาม เจ็ดมันเป็นเลขข้างเดียวกันนะก็เป็นเลขคี่กับเลขคี่นะครับเพราะฉะนั้นให้ท่านสมาชิกนั้นพิจารณาดูดีสามกับเจ็ดมันมักจะไม่มาด้วยกันนะแอดมินจะบอกตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าหน่วยบนสูตรนี้เป็นจริง เราเห็นแล้วนะครับว่าไม่มีเลขเจ็ดเลยนะก็จะมีเด่นที่เลขห้าเลขหกแล้วก็เลขแปดนะถ้าสามสูตรนี้เป็นจริงนะเพราะฉะนั้นแอดมินก็จะใส่ตัวเลขสำหรับหลักหน่วยบนนะครับให้กับท่านสมาชิกตามนี้ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก แล้วก็ เอ็กซ์ แปด เพียงแค่สามตัวเลขเท่านั้น ทีนี้นะครับเราได้ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนแล้วนะครับก็คือเลขห้าเลขหกแล้วก็เลขแปด นำมาประกบกับหลักสิบบนซึ่งเราคัดไว้แล้วนะครับก็คือเลข เลขอะไรครับ เลขหนึ่งกับเลขสาม เพราะฉะนั้นนะครับแอดมินก็จะนำเลขหนึ่งหลักสิบแล้วก็เลขสามหลักสิบมาประกบกับหลักหน่วยห้า หก แปดก็จะเป็นคู่ชุดสองตัวบนตรงนะครับตามนี้ นะให้ท่านสมาชิกนั้นพิจารณาดู เป็นไปได้หรือไม่ ในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับนะถ้าสมมติว่าเลขหนึ่งมาหลักสิบก็คือหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด ถ้าสมมติว่าเลขสามมาหลักสิบก็คือสามห้า สามหกและก็สามแปดเพียงแค่หกคู่ชุดเท่านั้นนะ ทีนี้ทีนี้เรากลับมาย้อนดูตรงนี้นะครับในส่วนของตัวเลขเรามองตัวเลขหกคู่ชุดนี้ถือว่าเป็นเลขเด่นในงวดนี้แล้วสำหรับสองตัวบนตรงทีนี้เราจะพิจารณาตัวเลขเพียงแค่ว่า คิดว่าเลขใดนะคู่ชุดใดจะเด่นกว่าเลขใดเท่านั้นนะครับทีนี้แอดมินก็มีแนวความคิดถึงในส่วนของเด่นสิบหน่วยบนของเรานะ ก็คือในตำแหน่งของหลักร้อยนะครับ เด่นสิบหน่วยบนตรงนี้ห้า หก เจ็ด นะแอดมินให้ในส่วนของสูตรแล้วก็การอธิบาย ในตำแหน่งของสิบหน่วยบนนะไปแล้วนะในตำแหน่งของคลิปหลักร้อยและก็คลิปหลักสิบนะอธิบายเรื่องสูตร นะครับในส่วนของเด่นสิบหน่วยบนก็คือจะเด่นอยู่ที่เลขห้า หก เจ็ดนะแอดมินใส่ตรงนี้นะห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ดเพราะฉะนั้นถ้าหลักสิบเป็นจริง และหลักหน่วยเป็นจริงเอาละทีนี้ เราจะคัดหกคู่ชุดนี้ให้เหลือตัวเลขที่น้อยที่สุด นะเอาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น อะไรที่ติดเลขห้าติดเลขหกและก็ติดเลขเจ็ดเพราะนั้นตรงนี้ไม่มีเลขเจ็ดก็ตัดทิ้งไปเลยนะถ้าเราจะไปคำนึงว่ารักเลขเจ็ดก็ใส่เลขเจ็ดไปแต่ถ้าเราคิดว่าสูตรมันน่าจะเดินต่อ เราคิดว่าเลขเจ็ดไม่น่าจะมีเพราะนั้นเลขที่เหลือมันคือเลขอะไรครับเลขห้ากับเลขหกนะเพราะฉะนั้นมีเลขห้ากับเลขหกอะไรบ้าง หนึ่งห้า หนึ่งหก นะ สามห้าแล้วก็สามหกนะส่วนหนึ่งแปดกับสามแปดอันนี้ก็ถูกตัดออกไปนั่นเอง แล้วก็ในส่วนนี้นะครับในคลิปสรุปนะส่วนของสามตัวบนนะครับเป็นคลิปรวมเลยตั้งแต่ที่แอดมินลงแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกตั้งแต่สัปดาห์ก่อนจนถึงสัปดาห์นี้นะครับรวมระยะเวลาสองสัปดาห์เต็มนะครับแล้วก็คลิปถัดไปก็จะเป็นในส่วนของคลิปชุดสรุปทั้งบนทั้งล่างอย่าไปบอกนะครับว่าแอดมินลงข้อมูลช้านะตราบใดที่เลขรัฐบาลยังไม่ออกนั่นถือว่าเรายังมีโอกาสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการซื้อออนไลน์นะไม่ว่าจะเป็นการซื้อตามแผงต่างๆมีทั่วไปนะแล้วก็ในส่วนนี้รัฐบาลก็เปิดโอกาสในส่วนของตัวเลขนะครับนะแบบคู่โต๊ดสามตัวแล้วก็สองตัวอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะที่จะนะให้ท่านสมาชิกนั้นนะครับเลือกสรรนะอย่าบอกนะครับว่าซื้อไม่ได้นะมีโอกาสทุกตัวเลขทุกหนทางทุกวิถีทางที่เราจะซื้อนะครับเพราะฉะนั้นลงช้าลงไวไม่สำคัญนะสำคัญว่าเราจะถูกหรือเปล่าอันนี้สำคัญกว่านะเพราะฉะนั้นเก็บเอาไปคิดนะส่วนคนที่คอมเมนต์แบบนี้นะทุกข้อมูลที่แอดมินลงไปนะครับสำคัญที่สุดนะเพราะแอดมินก็ใช้ข้อมูลนี้ด้วยนะครับนะแล้วก็หวังว่าท่านสมาชิกจะโชคดีทุกท่านเลยนะสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ